Mango Mojito
อืม อ๋อ ฮะตรงนี้มีรอยรองเท้า
หรือจะเป็นรอยเท้าของหนึ่งในพวกโจรกาแล็กซี่
ก็เป็นได้ฮ่าฉันรู้ว่าฉันคิดไม่ผิดหรอก
ฮะก็แค่โชคดีละ
เบล รอยรองเท้ายังชัดอยู่เลยเหมือนเพิ่งผ่านไปไม่นานตามรอยรองเท้ากัน
อืม
ฮะว้า
ว้า
ว
ว
ว้าว
ว้าว
สับปะรดลูกใหญ่จังเลย
ว้าวสับปะรดดูน่าอร่อยจังเลย
โจรขโมยสับปะรด
ฮะ
ในที่สุดฉันก็จับแกได้
โอ้เออนายเข้าใจผิดแล้วเราแกะรอยพวกมนุษย์ต่างดาวมาจนถึงที่นี่พวกมันทำเรื่องไม่ดีไว้เยอะมีโอกาสสูงที่พวกมันจะเป็นหัวขโมย
ฮะ
<laughs> ล้อเล่นกันใช่ไหมตลอดชีวิตของฉันฉันไม่เคยเห็นมนุษย์ต่างดาวสักตัวนายโกหกฉันไม่ได้หรอกนะ
ฮะมีหลักฐานหรือเปล่า นายกล่าวหาคนอื่นโดยไม่มีเหตุผลบรรพบุรุษผู้ถูกแล้วพวกหมีอย่างนายไม่มีเหตุผล
พวกเสืออย่างเธอก็ไม่มีสิทธิ์มาสั่งให้พวกเราทำอะไรเหมือนกันบรรพบุรุษของฉันพูดว่าพวกเสือน่ะเป็นพวกเจ้าเล่ห์เธอต้องเป็นหัวขโมยแน่แน่
ฉันคิดว่านายนั่นแหละที่เป็นหัวขโมยไม่งั้นนายจะโดนแขวนบนต้นไม้เหรอ
เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฉันก็แค่ไม่ทันระวังตัวน่ะเฮ้ย
อ๋อทักษะการปีนต้นไม้ยอดเยี่ยมมาก
เออขอบใจนะ
ฮะ
เฮ้ย
นี่นายบอกว่านายไม่ใช่หัวขโมยแต่ทำไมนายถึงสวมผ้าปิดตาของโจรล่ะ
ผ้าปิดตาของโจรอะไรล่ะฉันเป็นหมีคอบราชื่อฮ่านฮ่าน มันเป็นขนสีดำพิเศษของฉัน ฉันเป็นคนปลูกสับปะรดพวกนี้กับมือช่วงนี้มีคนขโมยสับปะรดของฉันฉันระวังกับดักพวกนี้เพื่อความปลอดภัยของพวกเราเสืออย่างเธอนั่นแหละที่เป็นหัวขโมย
เราไม่ใช่หัวขโมยฉันชื่อกาก้าฉันเป็นนักสืบส่วนนี่ฉีฉีเธอเป็นจอมยุทธเราสองคนแกะรอยพวกมนุษย์ต่างดาวมาจนถึงที่นี่
ถ้านายเชื่อมั่นในพวกเราเราช่วยนายหาหัวขโมยตัวจริงได้นะ
และถ้าเราหาไม่เจอนายจะลงโทษเราสองคนยังไงก็ได้
ได้ตกลงตามนั้น
<laughs> ฉันมีรายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับคดีนี้ที่อยากถามนาย
<laughs> อย่าเพิ่งฉันต้องไปรดน้ำเคเคก่อน
ฮะ เออ
เคเคคือใคร
นี่ไงเคเค
นั่นมันแค่สับปะรดธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เหรอ
เออฮะนี่สับปะรดธรรมดากันเหรอนี่คือสับปะรดที่รักของฉันเลยนะ
<laughs>
สับปะรดทุกลูกที่นี่ต่างก็มีชื่อของตัวเองเคเคโตโต้คริสปี้ฉันไม่ได้แค่ตั้งชื่อให้สับปะรดเฉยๆนะแต่ฉันดูแลพวกเขาตามความชอบส่วนบุคคลด้วยโตโต้ต้องรดน้ำด้วยน้ำค้างที่เก็บได้ตอนหกโมงเช้าเท่านั้นส่วนเคเคจะต้องได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันมันเป็นเรื่องของความหวานล้วนๆเออ
โอ้ย
นี่พวกนายหลับกันได้ยังไง
เออโทษทีกลับมาที่เรื่องสับปะรดกัน
อืมนั่นแหละที่ฉันจะบอกสับปะรดลูกนี้ชื่อว่าอโรมาเธอชอบน้ำแร่เท่านั้นเธอ
หยุด
เอ
ฉันหมายถึงกลับมาที่เรื่องหัวขโมยสับปะรดฉันอยากไปดูที่เกิดเหตุน่ะ
ไม่ได้ มันเป็นที่ที่ฉันเพาะปลูกสับปะรดฉันไม่ให้พวกเสือเข้าไปเด็ดขาด
เออ
แต่ถ้าไม่ให้เราเข้าไปแล้วจะหาเบาะแสจับหัวขโมยได้ยังไง
เออ ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามฉันมาแต่ฉันไม่พาพวกนายไปที่นั่นหรอก
ตั้งใจไม่ให้ความร่วมมือใช่ไหมนายอยากจับหัวขโมยให้ได้หรือเปล่า
เออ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 เธอเธอ
ฉันอะไรเล่าไม่เชื่อเหรอ
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะเหยียบบาบาที่ฉันปกป้องอยู่
ฮะ
ฮะ เละ
บรรพบุรุษฉันพูดถูกเสืออย่างพวกนายไม่เคยเคารพใครมีแต่จะทำลายเท่านั้นฉันได้ปล่อยพวกนายไปแน่
บรรพบุรุษพูดถูกพวกหมีไม่มีเหตุผลมีแต่จะโวยวายเท่านั้นเขาบ้าไปแล้วถ้าวิธีอื่นไม่ได้ผลก็ถอยเถอะ
ฮะ
หยุดนะพวกหัวขโมย เฮ้ย
เขาปีนต้นไม้เก่งมากๆพวกเราต้องระวัง
อืม
จ้า
กาก้าระวัง
พวกเสือน่ารำคาญ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นเสือที่เจ้าเล่ห์จริงๆ
เราวิ่งหนีไปเรื่อยๆไม่ได้นะ
รู้แล้วสับปะรดส่วนใหญ่ยังอยู่ที่นั่นเราไปแอบแถวนั้นกันเถอะฉันว่าฮั่นฮั่นไม่กล้าทำอะไรสับปะรดหรอกเราจะรอจนกว่าเขาจะใจเย็นลง
ได้เลย
ฉันรู้ว่าพวกแกอยู่แถวนี้รอฉันก่อนเถอะ อืม อืม
อ๋อ
ฮะเฮ้ย อืม
อ๋อ
พวกเสือน่ารำคาญออกไปจากที่นี่ซะดีๆ อ่ะ ฮ่า
อ๋อ
อืม แอบอยู่ตรงนี้นี่เองฮะเฮ้ย
เฮ้ยโชคดีที่ฉันหัวไวฮะ เหตุเกิดตรงนี้นี่เองไม่น่าเชื่อว่าพวกเราจะมาลงเอยตรงนี้ได้ รอยลิปสติกหัวขโมยเป็นผู้หญิงมีรอยเท้าสามคู่คู่นี้ใหญ่และลึกน่าจะเป็นผู้ชายที่อ้วนหัวขโมยคนสุดท้ายรอยเท้าเล็กๆและก็มีขนสีเหลืองด้วยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อืม เฮ้ย
ฮันฮันฟังฉันก่อนฉันรู้แล้วว่าขโมยเป็นใครเหรอ
ฉันไม่เชื่อเสืออย่างพวกนายหรอก
เออดูรอยเท้าพวกนั้นสิรอยเท้าสามคู่มีความลึกต่างกันนั่นหมายความว่ามีขโมยทั้งหมดสามคนและหนึ่งในนั้นก็ตัวอ้วนนี่คือเศษสับปะรดที่พวกมันกินเหลือมีรอยลิปสติกซึ่งพิสูจน์ว่าหนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงส่วนขโมยอีกคนก็มีขนสีเหลืองมีคนที่อ้วนมีผู้หญิงและมีคนที่ขนสีเหลืองเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากพวกโจรกาแล็กซี่
เฮ้ย เฮ้ย ฮะ พวกโจรกาแล็กซี่เหรอ
อืม
กาก้า
อ๋อฉันไม่เป็นไรฉันสู้กับพวกโจรกาแล็กซี่มาหลายครั้งแล้วฉันรู้จักพวกมันดีง่ายๆคือฉันรู้ว่าหัวขโมยเป็นใครคืนนี้พวกเราจะจับพวกมัน
หัวขโมยที่ขโมยสับปะรดของฉันเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอ
ตอนนี้พูดไปก็ไร้ประโยชน์พอจับได้แล้วนายก็จะเห็น ทดสอบเชิงกล
ฮะ เฮ้ย
ฮะ
เย้
เย้
แค่รอให้พวกโจรเดินมาเหยียบนี่แหละที่เรียกว่ากับดักเราไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ
อืม
ฮะ ฮะฉันได้ยินเสียงคนเดิน
น่าจะมีคนกำลังมา
รีบซ่อนกับดักกันเถอะเฮ้ย
เออ พักหลังๆนี้เราจับสัตว์ไม่สำเร็จเลยเขาต้องเปลี่ยนกลยุทธ์กันแล้วล่ะเราต้องศึกษาผลไม้ที่พวกสัตว์ชอบกินและใช้เทคโนโลยีดัดแปลงพันธุกรรมของผลไม้ให้สัตว์ใน Wonder Planet ได้ลิ้มรสสับปะรดดัดแปลงพันธุกรรมของเรามาหาเราถึงที่เราไม่ต้องออกแรงจับให้เหนื่อย
คิดได้รอบคอบมากกัปตันและเราก็ทำเงินได้อื้อเลยด้วย
แต่เราต้องใช้สับปะรดที่รสชาติดีกว่านี้มาทำการทดลอง
ฮะสับปะรดตรงนั้นหน้าตาดูดีใช้ได้เลยล่ะ <laughs>
อืม พวกโจรมีคนอ้วนผู้หญิงและขนสีเหลืองจริงๆด้วย
ฉันจะทำให้แน่ใจว่าพวกแกจะไม่กลับมา
อืม
ได้เวลาปอกสับปะรดกันอีกลูกแล้วล่ะ
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉัน
อร่อยนะแต่เราหาสับปะรดที่ดีที่สุดของที่สุดอยู่เหรอเลวร้ายที่สุด ฮึบ โอ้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  เจ็บจังเลยโอ้เจ็บจังเลยโอ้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  โอ้
แถวนี้มีกับดักซ่อนอยู่สินะ
อย่าขยับ
หาพวกแกอีกแล้วเหรอ
เราต่างหากที่ต้องพูดแบบนั้นนอกจากจับสัตว์แล้วยังขโมยสับปะรดอีก
โดดเลย
อย่าตัดนะถ้าฉันร่วงลงไปสวนสับปะรดข้างล่างก็จะเละหมด
เออเอ้ยเออ
เออ ขนสับปะรดขึ้นมาให้เกลี้ยง พวกมันเป็นมนุษย์ต่างดาวจริงๆด้วย
ใจร้ายมาก
ฉันได้ยินพวกสับปะรดขอความช่วยเหลือไปช่วยพวกเขาหน่อยระวังอย่าทำให้พวกเขาเจ็บล่ะ
อะไรกันเนี่ยนึกว่านายจะเป็นห่วงพวกเราซะอีก
ครั้งนี้ฉันไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่เฮ้ยย่า เฮ้ยย่า
หยุดนะฮั่นฮั่นบอกว่าอย่าทำสับปะรดเจ็บ
ฮะว้าย เฮ้ยดีนะที่มันยังอยู่ไม่งั้นฮั่นฮั่นเศร้าแน่
จุดอ่อนของพวกแกคือสับปะรดอย่างนั้นเหรอฮ่า
ฮะ
เออ
โอ้
เออ
เฮ้ย
หยุดสักทีเถอะ
ยอมแพ้ซะเถอะตอนนี้พวกเรารู้จุดอ่อนของพวกแกแล้ว
ในสายตาของเจ้าหมีตัวนี้สับปะรดสำคัญกว่าพวกแกซะอีก
โอ้ย
โอ้
เฮ้ย เออสับปะรดหมดฉันก็แค่ปลูกใหม่แต่ Wonder Planet เป็นของพวกเราไม่ใช่ของพวกแกรีบออกไปจากที่นี่ซะ
ไล่มนุษย์ต่างดาวไปจากที่นี่กัน
รีบขนสับปะรดขึ้นมาเร็ว
ตามพวกมันไปเฮ้ย เฮ้ย ย่ารับนะ
ส่งมาดีมาก
แค่ลูกเดียวก็พอละ เฮ้ย
ไง
รับนะฉันจะคุ้มกันให้
รับนะฉันจะคุ้มกันให้
เออ
เอ้ยเออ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 
ฉันคงต้องลงมือเองแล้วสินะอย่าไม่แต่จะคิด โอ้ย มีตัวที่แข็งแกร่งเกินไปฉันสู้เขาไม่ไหวแน่ๆ ไปดูโชว์ในลูกบอลอวกาศแล้วกันนะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ช่วยฉันที
ตะกร้าฉีฉีฉันมาช่วยแล้ว
ฉันไม่ต้องมาหาพวกเราก็ได้
นายไม่ต้องมาหาพวกเราก็ได้
ฮ่าได้โอกาสฉันละไปเลยจะลูกบอลอวกาศโอ้
ชี้ชี้เดี๋ยวเข้า
มัดเสือสกายที่เจ็ดฆ่าเสือกระโจน
โอ้โห ไหนเป็นงี้ล่ะ เฮ้ยเฮ้ย ออกไปจากสวนสับปะรดของฉันโอ้ยเอา ฮะ นี่นี่ฮะ ฮึบฮะ
อืม
สับปะรดหลังต่อสู้หวานขึ้นเยอะเลยงำ
อ่างำ อืม งม
ขอบคุณนะที่พยายามช่วยฉันที่ฉันพูดไปเพราะพวกนายเป็นเสือฉันคิดว่าพวกนายเป็นหัวขโมยฉันขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรหรอกเป็นเพราะนายพวกมนุษย์ต่างดาวเลยหนีไปพักสักหน่อยแล้วค่อยออกเดินทางเราจะออกตามล่าพวกโจรกาแล็กซี่ต่อไป
งำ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 
อ๋อ
หืม
ฮันฮันเราไม่ค่อยรู้จักทางแถวนี้ช่วยบอกทางเราหน่อยได้ไหม
โอ้ไม่มีปัญหาฉันนี่แหละแผนที่ของที่นี่พรุ่งนี้ฉันต้องขนสับปะรดไปส่งให้ลูกค้าที่นอกภูเขาพอดีพวกนายตามฉันมาได้เลย
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group Mango Mojito.